สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ 5 ประตู Ford Fiesta นะครับ มือเดียวป้ายแดงปี 2013 1.5 ออโต้นะครับ ตัวนี้รถสวยสมบูรณ์ ใครที่สนใจอยากได้ไปใช้งานนะครับ 139,000 บาทนะครับ ผ่อน 2,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถสวยสภาพเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานชอบ Ford Fiesta ชอบรถ 5 ประตู มาชมมาเช็คดูได้เลยครับ กับรถสวยๆ สภาพงามมากๆนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ ใครที่สนใจมาชมมาเช็คดูได้เลย รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำใช้งานแล้วประมาณ 180,000 กิโลเมตรนะครับ สภาพโดยรวมเรียกว่าสวยครับ ใครที่ชอบสนใจ ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ น่าสนใจสำหรับสมาชิกที่ชอบ Ford Fiesta นะครับ มาชมดูก่อนมาเช็คดูก่อนนะครับ ทดลองขับได้เลย รถสวยคัดและเช็คเรียบร้อยเกียร์สมบูรณ์เครื่องยนต์สมบูรณ์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันภายในสวยเบาะหนัง สภาพงามๆเลยครับ ใครที่ชอบเข้าใจ Ford Fiesta นะครับ มารับไปใช้งานได้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทย สนใจหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ตามแฟนเพจแฟนคลับนะครับ รถพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอน ใครที่สนใจนะครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้เลยครับ ราคานี้นะครับ 139,000 บาทกับรถปี 2013 ผ่อนก็ได้นะครับ 2,900 3,000 ประมาณนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ เบื้องต้นคัดและเช็คมาแล้วครับ การันตี ทั้งเอกสารก็ครบ ไม่มีชนหนักอัดต่อ ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น เราคัดและเช็คเรียบร้อยที่เหลือสมาชิก พิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบที่ท่านมีนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สภาพราคาสวยๆเลยครับนำไปใช้งานได้เลยนะครับ สวยสมบูรณ์ทุกรายละเอียดนะครับ ที่เหลือก็ลองตัดสินใจดูได้ครับ นี่เลยครับ ภายในก็สวยนะครับ ภายนอกก็งาม เกียร์เครื่องยนต์ก็แน่นๆนะครับ ดูแลดีครับคันนี้ ครบจบแน่นอนนะครับ ใครชอบ Ford Fiesta ได้ราคาได้สภาพ หาอู่เก่งๆ อู่ใกล้บ้านไว้ ท่านจะใช้ Ford Fiesta ได้อย่างมีความสุขครับ